วิธีทำผัดมาม่าขี้เมาปลาหมึก วัตถุดิบ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป รสตามชอบ ปลาหมึกสด หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ พริกขี้หนูสวน กระเทียม ใบกะเพรา พริกชี้ฟ้าแดง ถั่วฝักยาว ข้าวโพดอ่อน น้ำมันพืช น้ำปลา ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย น้ำเปล่าเล็กน้อย วิธีทำ หนึ่ง ลวกเส้นมาม่า ต้มน้ำให้เดือดใส่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปลวกประมาณ สอง นาที ให้พอสุกจากนั้นนำขึ้นสะเด็ดน้ำพักไว้ สอง เตรียมปลาหมึก ล้างปลาหมึกให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นพอดีคำพักไว้ สาม ผัดเครื่องเทศ ตั้งกระทะใส่น้ำมันใช้ไฟกลางใส่กระเทียมและพริกขี้หนูที่ตำไว้ลงไปผัดจนหอม สี่ ผัดปลาหมึก ใส่ปลาหมึกลงไปผัดให้พอสุกจากนั้นใส่ถั่วฝักยาวข้าวโพดอ่อนและพริกชี้ฟ้าลงไป ห้า ปรุงรส ใส่น้ำปลาซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำตาล และน้ำเปล่าเล็กน้อยผัดให้เข้ากัน หก ใส่เส้นมาม่า ใส่เส้นมาม่าที่ลวกไว้ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เจ็ด เพิ่มใบกะเพรา ใส่ใบกะเพราลงไปผัดเร็วๆให้เข้ากันปิดไฟ แปด ตักเสิร์ฟ จัดใส่จานพร้อมรับประทาน เคล็ดลับความอร่อย ใช้เส้นมาม่าลวกให้พอดีไม่แฉะเกินไปเพื่อให้ได้สัมผัสเหนียวนุ่ม ใช้ปลาหมึกสดจะช่วยให้รสชาติหวานและเนื้อเด้ง เพิ่มพริกไทยอ่อนหรือใบมะกรูดซอยเพื่อความหอม